อาเมน ฮาเลลูยา เรากลับมาพบกันในเช้าวันพุธนะครับที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า หัวข้อนะครับในการแบ่งปันหรือว่ามานาประจำวันในวันนี้คือ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา พระคัมภีร์นะครับ บอกว่าเมื่อพูดถึงคำว่าคริสเตียนเนี่ยพระคัมภีร์ได้บอกเรา ว่ามีคริสเตียนอยู่สองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะครับคือคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนัง อยู่ในหนังสือหนึ่งโครินธ์นะครับ บทที่สามข้อหนึ่งถึงสามนะครับ ใจความว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่านเหมือนพูดกับพวกที่อยู่ในฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือน พวกที่อยู่ในฝ่ายเนื้อหนังเหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ ข้าพเจ้า เลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนมไม่ใช่ด้วยอาหารแข็งเพราะว่าเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับ และเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังคงไม่สามารถรับได้ เพราะว่าท่านทั้งหลาย ยังคงอยู่ฝ่ายเนื้อหนังเมื่อ เอ่อเพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกันพวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์อาเมน เพราะฉะนั้นคริสเตียนแบบแรกนะครับก็คือคริสเตียนเนื้อหนัง อ่ะเรามาดูคริสเตียนที่พระคัมภีร์บอกในแบบที่สองแน่นอนเลยคือคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ นะครับอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่ สิบห้า พระคัมภีร์บอกเราว่าไงครับ แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณแต่คนฝ่ายวิญญาณวินิจฉัยสิ่งสารพัดได้ทว่าไม่มีใครวินิจฉัยเขาได้ อาเมน เราจะเห็นว่า และและเราก็รับรู้ว่านะครับว่าคริสเตียนทั้งสองแบบนะครับคริสเตียนแบบซ้ายและคริสเตียนแบบขวาเนี่ย เชื่อเหมือนกัน นะเขาเชื่อพระเจ้าครับเขาเชื่อพระเยซู แต่ผลลัพธ์ของชีวิตเนี่ยมันต่างกันมาก เรียกว่ามาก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 นะ จนสามารถใช้คำว่าต่างกันจนราวฟ้ากับเหวเลย เพราะฉะนั้นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังเนี่ย เขาเป็นยังไงครับเขาจะเป็นคนที่เหนื่อยง่าย แพ้ในใจบ่อย ใจร้อน ท้อแท้บ่อย นะครับแล้วก็ไม่มีฤทธิ์เดชแห้งๆชีวิตแห้งๆเรามาดูคริสเตียนฝ่ายวิญญาณครับ เขาจะมีชีวิตยังไงครับมั่นคง สงบ ฟังเสียงพระเจ้า ชนะสิ่งยั่วยุ และมีผลของพระวิญญาณ อาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้นวันนี้นะครับพระเจ้าต้องการยกชีวิตของเราจากระดับธรรมดาสู่ระดับฝ่ายวิญญาณ แน่นอนนะครับคำถามแรกคือการเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณคืออะไร อ่า คริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเน้นไปทางบวกของเราดีกว่านะครับคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นคริสเตียนที่ไม่ใช่คนเคร่ง ไม่ใช่คนที่จำข้อพระคัมภีร์ได้เยอะ นะครับท่องจำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนที่เข้าคริสตจักรเยอะที่สุดบ่อยที่สุดแต่เป็นคนที่ ดำเนินชีวิตโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับพี่น้องเห็นไหมครับในหนังสือโรมนะครับบทที่แปดข้อสิบสี่ ได้บอกกับเราว่า เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใครคนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้าอาเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นคนฝ่ายวิญญาณเนี่ยเท่ากับคนที่พระเจ้านำ ที่พระวิญญาณนำ คนฝ่ายเนื้อหนังคือคนที่ทำไมครับ ใจตัวเองอะครับความคิดความต้องการ ความอยากของตัวเองเป็นผู้นำ นะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เป็นเรื่องจริงงดดราม่าเลยนะครับ ลักษณะ ของคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเป็นยังไง อันนี้เช็คง่ายครับ ในหนังสือกาลาเทียนะครับบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้สอนเรานะครับได้บอกกับเราในเรื่องของผลของพระวิญญาณ เพราะเมื่อกี้เราเรียนรู้มาแล้วว่าถ้าคนฝ่ายวิญญาณคือเป็นคนที่พระวิญญาณทรงนำเป็นคนที่พระเจ้าทรงนำอาเมนไหม อาเมนไหมพี่น้อง ลูกอมจะหลุด เพราะนั้น ถ้าเอ่อเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณนะครับหรือเราเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเนี่ย ในกาลาเทียก็บอกกับเราชัดเจนว่าเราจะมีผลทั้งเก้านะครับผลทั้งเก้าคืออะไร ก็คือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความดีความเมตตาความสัตย์ซื่อ ความอ่อนสุภาพ และการรู้จักบังคับตน อาเมนไหมพี่น้อง เราเช็คไม่ยากครับ ถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองนะเราเช็คจริงๆอ่ะนะมันไม่ไม่มีใครมาเช็คเราไม่ต้องไปเช็คคนอื่นอ่ะหรือไม่ต้องให้คนอื่นมาเช็คเราอ่ะเราเช็คตัวเองได้เลยนะครับว่าเรามีผลเหล่านี้หรือเปล่า เพราะนั้นหากผลเหล่านี้เนี่ยปรากฏชัดในชีวิตของเราแปลว่าพระวิญญาณกำลัง ทรงนำกำลังทำงานจริงในชีวิตของเราอาเมนไหมพี่น้อง เพราะนั้นประการต่อมานะครับ การฟังเสียงพระวิญญาณคือคริสเตียนฝ่ายวิญญาณหรือคนฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับหรือฟังเสียงของพระเจ้านั้น มากกว่าเสียงความกลัว งงไหม นะเสียงความกลัวเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนเรานะเดือนนี้เป็นเดือนที่แห่งความรักเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับผมกำลัง เเตรียมบทอยู่นะครับจะพูดถึงเรื่องความรัก แบบอืมผมว่าพระคำเนี่ยคมมากๆนะจะสอนเราโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับ ที่อยู่ในวัยแห่งความรักเนี่ยจะได้เข้าใจ จริงๆนะครับไม่ใช่แบบว่า พูดพูดกันไปนะครับฉันรักเธออะไรเงี้ยรักแบบไหนเดี๋ยวในพระคำจะมีบอกเราสุดยอดมากๆ เพราะนั้นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังนะครับ จะตัดสินใจด้วยความกังวล ความกลัว ความเครียด นะออกแนวเนื้อหนังอะนะฮะเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง แต่คริสเตียนฝ่ายวิญญาณนะครับเขาจะรอครับ และเขาจะเชื่อการทรงนำของพระเจ้า คือรอเนี่ยที่รอเพราะว่าเขาไว้วางใจ เขาไว้วางใจพระเจ้า เขาเชื่อใจพระเจ้า เขาก็เลยรอ แล้วก็รอว่าพระเจ้าจะนำเขายังไง นะครับ เหมือนที่ผมเคย แบ่งปันไปเคยสอนไปนะครับ ว่าถ้าพระวิญญาณนำเรานะครับ จุดหนึ่งที่เราสังเกตได้ด้วยตัวเราเองคือเราจะมีสันติสุข ในใจ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกโอ้พระเจ้านำแต่ขมขื่นมากเลยนะฮะอันนั้นไม่เนี่ยไม่ไม่น่าจะใช่พระเจ้าแล้วนะถ้าพระเจ้านำคือเราจะมีสันติสุขครับ ไม่ว่าในเรื่องอะไรก็ตาม ต่อให้เราอยู่ในพายุอยู่ในสถานการณ์ที่แย่หรือเลวร้ายเราก็ยังสงบนะแล้วก็มีสันติสุขได้ อาเมนไหมพี่น้อง นะครับ เพราะนั้น พระเจ้านะครับพูดเสมอ พูดตลอด นะพระเจ้าพูดกับเราตลอดครับ แต่ว่าคนฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยมันจะยุ่งมาก ยุ่งกับอะไรต่างๆจีปาถะจนไม่ได้ฟัง นะ ไม่ได้ฟัง ก็เคยหนุนใจพี่น้องมาบางคน ที่ขาดโบสถ์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ให้เขามาเขาตอบมาแล้วผมหมดแรงเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวรอว่างก่อน <laughs> เดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะไปโบสถ์นะอะไร กลายเป็นบุญคุณสำหรับพระเจ้าไปอีกนะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็คนฝ่ายวิญญาณนะครับ เขาจะรู้นะครับ แล้วก็ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยน ต่างกันไหมครับ คน เอ่อ เดี๋ยวขอโทษ ผมข้ามไปบรรทัดหนึ่ง เอาใหม่ เมื่อกี้พระเจ้านะครับ พูดตลอดเวลาพูดเสมอนะครับ แต่คนฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยยุ่งจนไม่ได้ฟัง แต่คนฝ่ายวิญญาณเนี่ยเขาจะเงียบครับ เขาจะเงียบ เขาจะนิ่ง เขาสงบ แล้วเขาจะฟังเสียงของพระเจ้า เสียงของพระวิญญาณนำเขา อาเมนไหมพี่น้อง ต่อมานะครับ คนฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะนั้นแน่นอนคนฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยรู้ครับ รู้อยู่นะแต่ไม่ยอมเปลี่ยน อาเมนไหมพี่น้อง ไม่ยอมตัดสินใจ ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมทำนะ ต่อต้านปฏิเสธ หรือบางทีอาจจะดื้อเงียบๆครับ ปากก็บอกอาเมนนะบอกว่าครับครับนะแต่เขาไม่ทำครับ แต่คนฝ่ายวิญญาณครับ เขารู้ครับ และเขาก็ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยน ท่าทีต่างกันเลยไหมฮะ เพราะนั้น พี่น้องเป็นแบบไหน ต่อมานะครับ อะไรนะครับที่เป็นตัวขัดขวางการเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณของเรา อันดับแรกเลยนะครับ การยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ฉันคิดว่า ฉันอยากแบบนั้น ฉันคิดแบบนี้ ฉันว่ามันควรจะเป็นแบบนี้นะ เพราะนั้นแต่คนฝ่ายวิญญาณเนี่ย เขาจะไม่ เขาจะไม่เป็นอย่างนี้เลย เขาจะถามว่า เขาจะพูดประมาณว่าพระเจ้าว่าอย่างไร แล้วพระเจ้าว่ายังไง พระเจ้า คิดอย่างไร พระเจ้าอยากให้ทำอะไร นะ ซึ่งไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง อาเมนไหมพี่น้องหลายอย่างเราพยายามที่จะเป็นคนควบคุมเองเราก็เลยกลายเป็นพระเจ้า นะแล้วพระเจ้าไม่ต้องทำงานเราทำให้เรียบร้อยแล้วอาเมนไหมครับพี่น้อง ต่อมานะครับประการต่อมาคือ เราคนที่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังเนี่ยจะมีบาปเล็กๆที่เก็บไว้ เอาเป็นว่า บาปเล็กๆแล้วกันนะบาปใหญ่เนี่ยหลายคนมันคงง่ายอ่ะ มีบาปที่เก็บซ่อนนะครับบาปเล็กๆเนี่ยจะดึงฤทธิ์เดชของพระวิญญาณออกไป ฟังให้ดีๆนะพี่น้องบาปเล็กๆนี่แหละจะดึงฤทธิ์เดชของพระวิญญาณออกไป หมายความว่าบาปที่เราไม่จัดการ นะครับเราไม่เคลียร์เราไม่จัดการเรายังคงบ่มมันไว้เก็บมันไว้ซ่อนมันไว้แอบมันไว้ นะครับ ไอ้บาปเหล่านี้แหละมันจะจัดการชีวิตของคุณครับ อาเมนไหมพี่น้องประการต่อมานะครับการขาดสามัคคีธรรมกับพระเจ้า อันนี้เป็นสาเหตุนะครับของ อุปสรรคขัดขวางในการที่เราจะเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ คือขาดการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเพราะนั้นถ้าเราอยู่ กับโลกนี้ทั้งวัน แต่ไม่อยู่กับพระเจ้าเลยนะครับเราก็จะทำไมครับ เราจะเริ่มต้นคิดแบบโลก นะฮะเราจะไม่ได้คิดแบบ พระเจ้าเราจะไม่ได้คิดแบบพระวิญญาณนำ อาเมนนะพี่น้อง มีทุ่งนานะครับมีข้าวสาลีกับ เปลือกแกลบเติบโตมาด้วยกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วระหว่างข้าวสาลีกับแกลบ ดูไม่ต่างกันในตอนแรก แต่เมื่อการทดลองเข้ามานะครับ ลมพัดแรงพายุหนัก สิ่งที่เบานะครับก็คือเปลือกแกลบก็จะปลิวหายไป แต่สิ่งที่มีน้ำหนักจริงก็คือเมล็ดข้าวสาลีก็ยังคงอยู่อาเมนพี่น้องเพราะนั้นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังก็คือเปลือกแกลบอะครับ ข้าวเปลือกอะครับ ไม่มีข้าวมีแต่เปลือกเพราะนั้นมันจะเบาครับไม่มีเนื้ออยู่ข้างใน ถูกลมแห่งปัญหาพัดง่ายเพราะนั้นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณก็คือข้าวสาลีหนักแน่นมีน้ำหนักนะฮะมีน้ำหนักมีพระสิริของพระเจ้าเพราะนั้นจะอยู่รอดทุกพายุอาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้นเราจะเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณได้อย่างไรนะครับอันดับแรกเลยคือเรามอบชีวิตให้พระเจ้าใหม่อีกครั้งเริ่มต้นใหม่ครับที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วเรารับรู้แล้วเราขอมอบชีวิตของเราทั้งหมดให้กับพระเจ้าอีกครั้งในหนังสือโรมนะครับบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองอันนี้สำคัญมากนะครับคริสเตียน อาร์ สิบสอง ข้อหนึ่งว่ายังไงครับดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นกับความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน ข้อสองนะครับอย่าลอกเลียนแบบคนอย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมอาเมน เพราะนั้นให้เรานะครับถวายตัวนะครับการถวายตัวไม่ใช่แค่ เราถวายตัวแค่ในวันที่เรารับเชื่อเท่านั้นอาเมนไหมพี่น้องแต่ให้เรานั้นถวายตัวแด่พระเจ้าทุกวัน นะครับเหมือนที่อาจารย์เปาโลตายแต่ตัวเองทุกวันข้าพเจ้าตายแล้วแต่สิ่งที่อยู่ผู้ที่อยู่ในข้าพเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์อาเมนไหมพี่น้อง ประการที่สองนะครับนอกจากประการแรกที่เรามอบชีวิตให้พระเจ้าใหม่อีกครั้งคือการอ่านและเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า นะหรือว่าพระวจนะของพระเจ้านั่นเองพระวจนะคือแผนที่ของคนฝ่ายวิญญาณครับ เป็นแผนที่นะครับเป็นตะเกียงเป็นไฟฉายนะแล้วแต่พี่น้องเลยแต่ที่แน่ๆก็คือนำทางเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อ่านเราก็เข้ากับเราไม่รู้ทางครับและเราไม่เชื่อฟังเท่ากับเราเดินผิดทางอาเมนไหมพี่น้องประการที่สามครับอธิษฐานด้วยความจริงใจไม่ใช่ทำตามหน้าที่ เพราะนั้นการอธิษฐานเนี่ยคือชีวิตนะครับไม่ใช่พิธีกรรม เพราะนั้นคนที่ไม่อธิษฐานก็เสมือนคนที่ไม่ได้หายใจในฝ่ายวิญญาณ เพราะนั้นถ้าวันนี้เราไม่ได้หายใจในฝ่ายวิญญาณเลยเป็นยังไงครับตายครับวิญญาณตายนะไม่หายใจนะอ่านพระคำก็คือการกินเราไม่กินเราไม่หายใจแย่เลยนะครับ ประการที่สี่ครับเปิดใจให้พระวิญญาณนำในทุกเรื่อง ในทุกเรื่องนะครับย้ำและขีดเส้นใต้ว่าในทุกเรื่อง ไม่ใช่บางเรื่องครับทุกการตัดสินใจทุกการเงินทุกความสัมพันธ์ทุกความกลัวและทุกบาดแผล ขอให้เปิดใจให้พระวิญญาณนั้นทรงนำเรานะครับประการต่อมานะครับประการที่ห้าคือเลือกอยู่กับคนฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราอยู่กับคนแบบไหนเราก็จะเป็นยังไงครับเราก็จะเป็นแบบนั้นครับชีวิตจะไปในทิศทางนั้น ไม้เปียกครับเมื่อเรา โยนเข้าไปอยู่ใกล้กับไฟ เมื่อเราไปวางไว้ใกล้ไฟหรือวางไว้ในกองไฟสุดท้ายแล้วมันก็จุดติดได้อาเมนไหมพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายวิญญาณเราก็เช่นเดียวกัน สรุปนะครับพระเยซูเนี่ยไม่ได้เรียกเราให้เป็นคริสเตียนธรรมดา แต่เป็นคริสเตียนที่มีฤทธิ์เดช เป็นคริสเตียนที่เปลี่ยนบรรยากาศเป็นคริสเตียนที่ฟังเสียงพระเจ้าเป็นคริสเตียนที่ยืนหยัดท่ามกลางพายุ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยพระวิญญาณกำลังเรียกท่านครับกำลังเรียกคุณครับกำลังเรียกพี่น้องที่ได้ฟังอยู่ครับที่ได้ยินในวันนี้จากการเดินนะครับด้วยกำลังตัวเองมาสู่การเดินโดยฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งเหล่านี้ต้องฝึกฝนครับพี่น้อง คิดดูเราเป็นมาตั้งนานน่ะแล้วอยู่ดีๆเราจะปิ้งวันนี้เลยทันทีก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ทำได้แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมอบทั้งหมดทั้งชีวิต ให้ไปอยู่ในคำว่ายอมจำนน แล้ววันนี้พี่น้องยอมยอมจำนนแล้วหรือยังครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายชีวิตทั้งหมดแด่พระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงครอบครองใจครอบครองความคิดและเส้นทางในการเดินดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอเปลี่ยนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ ที่มีผลพระวิญญาณเต็มด้วยความรักสันติสุขและฤทธิเดช วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมให้พระองค์นั้นนำทุกลมหายใจในทุกย่างก้าว ที่ ข้าพระองค์นั้นขอให้พระองค์นั้นช่วยเหลือที่จะเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์ให้เป็นคนที่ใช้ได้และขอพระองค์ได้โปรดใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย เราอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ด้วยหัวใจจริง ในพระนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ แล้วก็หวังว่าพี่น้องน่าจะได้อะไรดีๆแล้วก็มา after นะครับในคอมเมนต์ใต้คลิปกันเพื่อเป็นพรอย่างทวีคูณซึ่งกันและกันครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ